ขอให้เราได้หายใจในอากาศสงัดนี้อีกสักครั้ง ขอเพียงแต่มองกลับไปข้างหลังอีกสักครั้ง แล้วเราก็จะมายืนอยู่ท่ามกลางพวกเธอ ชาวทะเลในหมู่ชาวทะเล และห้วงสมุทรกว้าง มารดาผู้ไม่รู้หลับผู้ซึ่งเป็นสารติและอิสรภาพของแม่น้ำและลำธาร ขอลำธารนี้วกวนอีกสักครั้ง ขอเพียงแต่ได้ลำพึงในหมู่ไม้นี้อีกสักครั้ง แล้วเราก็จะมาสู่ท่าน หยดน้ำสู่ห้วงสมุทรอันไร้เขต ขณะที่ท่านเดินลงมา ท่านก็เห็นชายและหญิงละมือจากท้องทุ่งและไร่องุ่นของเขา และรีบมาที่กำแพงเมือง ท่านได้ยินเสียงเขาเหล่านั้นเรียกชื่อของท่าน พร้อมตะโกนบอกกันถึงข่าวเรือของท่านมาถึง แล้วท่านลำพึงว่าวันแห่งการจากไป ควรจะเป็นวันเก็บเกี่ยวด้วยหรือไม่ และในอนาคตการนั้น ควรจะเป็นที่กล่าวกันหรือไม่ สันทยาการแห่งเรานั้น แท้จริงก็เป็นรุ่งอรุณด้วย เรามีอะไรสำหรับให้แก่ผู้ที่วางคันไถมา หรือแก่ผู้ที่รีบหยุดล้อเครื่องบดองุ่นเพื่อมาหาเรา ควรแล้วหรือมิใช่ที่ดวงใจเราจะเป็นหนึ่งต้นไม้ผลดก ซึ่งเราจะเก็บแจกจ่ายแก่เขาเหล่านั้น และความปรารถนาของเราก็ควรที่จะไหลรินดังธารน้ำพุ เพื่อว่าจะได้เติมถ้วยของเขาให้เต็ม ควรแล้วหรือมิใช่ ที่เราจะเป็นดังพิณ เพื่อว่าพระหัตถ์ของพระผู้เป็นเจ้าจะได้สัมผัส หรือเป็นขลุ่ยซึ่งลมหายใจของพระองค์จะเป่าผ่าน เรานี้เป็นผู้เสาะแสวงหาความสงัด และสมบัติใดเล่าที่เราพบในความสงัดนั้น อันเราจะได้แก่เขาได้ด้วยความมั่นใจ ถ้าหากวันนี้เป็นวันเก็บเกี่ยวของเรา